สวัสดีครับสวัสดีคนดูทั้ง 38,000 คนด้วยครับ
เราจะเป็นบอทไม่ใช่เหรอ
เออว่าเราจะคอนเทนต์เป็นบอทนี่ว่า เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บ
A few moments later.
บอทของแท้เลยอย่างงี้
เมื่อเราดูคอนเทนต์มากไป
<laughs> คอนเทนต์เที่ยอะไรก็ไม่รู้ ปกติก็ยิงใครไม่ค่อยได้แล้วยังจะไปเป็นบอทอีก <laughs> เวลาเป็นบอทต้องเดินยังไงมึงต้องเดินอย่างนี้นะ กด W ตัวเดียวอะ แล้ววิ่งแบบไม่มี speed อะ ไม่กด shift อะ นี่แหละบอทของแท้เลยเว้ย <laughs> วิ่งบนเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย โอ้โหเฮีย โอ้โหตึกลงมาเจอคนอีก
เจอบอทของแท้เลยนะไหนเหี้ยไม่แต่งตัวเลยพี่
ใช่เหรอวะคนตีไหนวะ ตี ที่เราลงด้วยกับเราเนี่ยนะ
เออผมเห็นมันไม่แต่งตัวเลยนะ
แต่กูว่าไม่น่าใช่บอทว่ะ กูว่าไม่น่าใช่ บอทที่อะไรจะลงเป็นตี้
พี่ต่อยมันพี่ต่อยมันพี่ต่อยมัน
ปล่อยอะไรกูอยู่ในบ้าน ไอ้กูได้ปืนแล้ว มันยิงอะไรวะ คนเหรอ เฮ้ย ไอ้ที่ตกใจหมดเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยเข้ามาเจอพอดี เออ ไอ้หมอนี่โคตรสวย หมดแล้วตีนี้หมดแล้วเราไปวิ่งเป็นบอทไม่ได้ว่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่พี่บนเขามี มันลัดผมไป
ร้านมึงคืออะไรวะ ออกมาแย่งมึงยิง
เมื่อกี้ผมได้แค่การช่วยเหลือเออ
บนเขาตรงไหนอะมาพี่ตามมาแล้ว แต่ตี้เมื่อกี้มันหมดแล้วนะตี้ที่ลงกับเรา
ครับ
มันตายเลยอะ เฮ้ย
นี่ไงอยู่บนยอดเขา
พี่จัดการเองไงน้อง
นั่นแหละเออตรงนั้นแหละ อย่าพึ่งดิ
พี่เอาอยู่พี่เอาอยู่ เห็นไหม
เออมึงมาดึงกูเถอะพี่
มันมีทนายยิงพี่อยู่แป๊บนึงนะ มันมีทนายยิงมาเอออย่างนั้นแหละสวยฮะ แชมป์แล้วแบบนี้บอทได้แชมป์แน่ๆ มันคานไปไหนก็ไม่รู้มันยังไม่ขึ้นตายเลยมันยังไม่ขึ้นคิว ข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ไง
สวยรีบ
สวยอะไรพี่เออ
นี่ไงนี่ไงลูกซองไปดิ โอ้ย เกะกะ เดี๋ยวมึงโดนไอ้ตัวเนี้ย
นู่นมันขา มันขาดอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเอง
ไอ้นี่ตัวนี้แหละที่พี่ยิงมันเพื่อนมันน่าชุบแล้วไง เพื่อนยิงไปแล้ว เพราะพี่ตะไนไม่แม่น เฮ้ย เจ็บตรงนี้ หลังหิน สวยพี่ยิงมันเจ็บไปเลยเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้ย ยิงมันโอ้โห
โอ้ยเหี้ยได้ตัวหนึ่ง มันอยู่สามตัวพี่
เรา มันมีตัวหลังยิงมาดิแม่งเอ้ยไม่มีที่หลบเลยเฮ้ย เฮ้ย มีคนวิ่งมาหาพี่วะ
เพื่อมันชาร์จเพื่อมัน
โอเค
เดี๋ยววิ่งมาอีกตัวนึง
ตาย ลูกศรแม่งโคตรเอาเลยว่ะ ไอ้ตึกตรงกลางตึกใหญ่ๆนั้นก็น่าเข้านะแต่ว่ามันมีคนลงก่อนเรา ว้ายเฮ้ยเอาต้นไม้เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โห ใครมันมาปลูกต้นไม้ขวางทางวะ มันจะมองข้างๆไงจะดึงมองข้างหน้า เนี่ยเวลาขับรถเขาถึงได้บอกว่าพยายามอย่ามอง สิ่งอื่นสิ่งใดนอกจาก ทางข้างหน้า ไม่รู้ทำไมเดี๋ยวนี้คนเวลาขับรถชอบ กดดูโทรศัพท์ มันเป็นเพราะอะไรวะ มันติดขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัวจริงนะ ดูบุหรี่แป๊บ
เลิกได้เลิกซะนะ เดี๋ยวบอกเขาหน่อยเตือนสติเขานิดนึง แบบ เตือนสติให้คนเลิกดูบุหรี่ ลงไหนดีวะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ฮะ น็อกก็เหรอเหี่ยว <laughs> เดี๋ยวโดนเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เดี๋ยวโดนเลย ตรงนี้แหละ3 2 1 let's go ดิ่งเลยครับเฮ้ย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 ดูโดนอยู่นอกวงโดนออกนอกวงได้ยังไงกันมันน่ะ เราออกขวาดีกว่า เราออกขวาดีกว่า ไอ้ตรงนี้เมืองมันใหญ่ไปมันคือเมืองอะไรวะ เมือง โกเปโก้นะ <coughs> เราลงบ้านเล็กบ้านน้อยตรงนี้ดีกว่าครับ เอาแล้วเพื่อนไปตรงนู้นหมดเลยโอ้โหดูคนนี้นะประมาณ2ตี้ ส่วนตรงที่เรา
ไม่มีขวานตัวนึงลงกลาง
โล่งครับปลอดภัยหายห่วง
A few moments later.
เวลาเก็บเกี่ยว
โอ้โหไอ้เหี้ย
นี่ไง ผลของการดูบุหรี่ทำให้ตายไว <laughs>
เยอะมันในละข้างในละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สองตัว
ลืม ผลของการดูบุหรี่ทำให้ตายไว
ชาร์จละ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เล่นเลยว่ะโอ้อะไรวะ
นั่นไง ไอเบอร์สี่ก็อยู่ใกล้ๆ ไอเบอร์สี่โดนควันหลงไง คนที่อยู่ใกล้บุหรี่ก็มีสิทธิ์ที่จะ ตุยได้เหมือนกันนะเรียบร้อยครับ โอ้โหแล้วมันดูเราปะเนี่ย ไม่กล้าเปิดไมค์คุย จะบอกนะมันรอให้เราไปชุบอะ โอ้โหจะไปยังไงวะเนี่ยคนลงเยอะแยะหรือว่าเราจะไปโชว์หล่อๆเท่ๆโดยการไปช่วยเพื่อนดีวะเอาไหมล่ะ เป็นพระเอกในหัวใจเธอได้ไหม แต่พี่แบกเองไอ้น้องนะตามคอนเซปต์ของเราในวันนี้แม่งออกไปแล้วหนึ่ง ออกไปแล้วสองโอเคเข้าวงแล้วกัน เฮ้ย เอ้ย โอ้ยเกือบแล้วไง ยิงไปเถอะ ไม่โดนหรอก ไม่ โอ้ย สองต้นเลย เฮ้ย
ต้นไหน
ตรงนี้เฮ้ย ตายตายตาย ตรงไหนวะ
ไม่รู้ เฮ้ยมันยังยิงผมได้อะ
บนเขาบนเขา
ไม่ผมอยู่หลังหินเลย
ยิงโดนมึงเหรอ เชียร์พี่เจอข้างหน้าตัวหนึ่ง
มันยังยิง
ตรงต้นนี้ตัวหนึ่ง
เจ็บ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 
สองตัว โอเคมีอีก ตรงต้นไม้ที่พี่มาร์กแหละ อ้าวน็อกตัวหนึ่ง แสดงว่ายังมีอีกนะ ไอตัวน็อกน่าจะอยู่หลังต้นไม้ป่ะ
แล้วมีอีก
เฮ้ยข้างหน้าพี่ สวย
น็อก
น็อกเองเหรอวะ แล้วอีกตัวหนึ่งไหนวะ มันยิงใครวะ อ้าวมันตัวยิงไปแล้ว
นี่
เฮ้ย โอ้โหหลังรีบหลัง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 หินหลังหินหลังหินมันอ้อมแล้ว สวย มีควันป่ะ ยิงพี่หน่อย เฮ้ยมันมานะมีแต่คนวิ่งมานะ หลังหินนะ อ้าวยิงใครอยู่วะ
เอ้ย
เอ้ย
จบเลย
มึงไม่มีควันเหรอ
อืม
ย้อย นั่นไงย้อยเลย เรียบร้อยครับหมดยัง ฮะ